สวัสดีจ้า วันนี้ยายสุ่มจะมาอ่อมปลาดุกจ้ะ นี่ผักที่เก็บมาจากในสวนก็จะมีอะไรอะ มีหยังล่ะพี่น้อง <laughs> ยายสุ่มลืมประจำเลยอันนี้ ผักขะแยง ใบชะพลู <laughs> ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่นี่แหละ ของในครัวเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง เก็บมาจากสวน ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปโขลกพริกแกงหรือเครื่องแกงอะไรอื่นใด เฮาสิมาล้างปลาดุกก่อนเนาะจ้ะ เนี่ย วิธีล้างปลาดุกยายสุ่มเนาะจ้ะ เนี่ย ยายสุ่มสิให้เบิ่งว่ายายสุ่มเฮ็ดแนวใดเนาะจ้ะ วิธีล้างปลาดุกยายสุ่ม เพราะว่าปลาดุกเมือกเขาเยอะแล้วเขาจะกลิ่นคาวแรง แสงได้บ่บุ อันดับแรกนี่คือแป้งมันเลยจ้ะ ใส่แป้งมันใส่ไปเลย ขยำขยำแป้งมันแล้วก็เกลือเนาะจ้ะ วิธีล้างปลาที่เมือกเยอะๆ นี่จ้ะ ใส่เกลือ เกลือกับแป้งมันยายสุ่มจะใส่ไปพร้อมกันด้วยจ้ะ ล้างปลา ปลาดุก ใส่เยอะๆ แล้วก็สีซาวๆ เอาเมือกมันออกเนาะ ขยำขยำ แล้วก็ล้างหลายๆ น้ำเลยจ้ะ เดี๋ยวคอยเบิ่งกันอีกที ให้ยายล้างก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมือจะคาว ล้างแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาดุก ไม่มีเมือกเลยเห็นไหม ไปล้างนะจ๊ะพี่น้อง เวลาล้างปลา ปลาที่มันคาวหรือเมือกหลายๆ นั่น ล้างด้วยแป้งมันเลย แป้งมันแล้วก็เกลือ ขยำขยำล้างจนมัน แล้วก็ล้างหลายๆ น้ำ ล้างให้มันเบิดคาว กินคาว บวบสองหน่วย เพราะมันมีสาม แต่สิใส่สอง มันหลายโพด บวบอ่อนๆ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสุ่มเตรียมเครื่องก่อนนะ มันสิยาว เตรียมเครื่องโขลกพริกโขลกหยัง ถ้าเบิ่งตอนอ่อมเนาะจ้ะ มาพี่น้อง ยายสุ่มสิคั่วไอ้นี่ ข่าให้มันหอมจักหน่อยเนาะจ้ะ ข่ากับหอมแดงเป็นชิ้นใหญ่ๆ คั่วให้มันหอม การทำกับข้าวนี่สิบ่มีสูตรตายโตเด้อจ้ะ เอาแต่ไผอยากเฮ็ด แต่มันออกมาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เติมน้ำหน่อย คั่วหอมแล้ว ข่าหอมแล้ว เฮาสิเติมน้ำจักหน่อยจ้ะ ข่ามันหอมแล้ว เราก็จะใส่พริกแกงแล้วจ้ะ ใส่พริกแกงเลย เครื่องแกงเฮาก็สิมีตะไคร้ มีตะไคร้ มีหอมแดง พริกแห้งเด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดสิใส่พริกหยังกะอย่า สูตรยายสุ่มก็คือน้ำล้างครกนี่แหละจ้ะ เฮาสิมาใส่ปลากันเลย เนี่ย ปลาเฮาล้างอย่างสะเด็ดน้ำเลยพี่น้อง ยายสุ่มว่าสิแบ่งไว้ให้ต้มป่นจักสามสี่ตอนก่อน เหลือเฮาก็จะมาอ่อมแล้วจ้ะ ล้างสะอาดแล้ว บ่มีเมือกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เนื้อปลาแห้งซุยดีจังเลยอ่ะ เห็นไหม ไว้ต้มป่นอีกชิ้นจ้ะ ยายสุ่มสิคั่ว คลุกคลิกก่อนเนาะจ้ะ จั่งเติมน้ำอีกทีหนึ่ง สิคั่วไอ้หยังเกาะ เราจะปรุงกันเลยนะคะ อ่อมปลาดุก ชูรสรู้สึกจะ 2 ช้อนด้วยจ้ะ ชูรส รสดี เทซองเลยจ้ะ กะกะเอา เกลือนิดหน่อยจ้ะ เกลือนิดหน่อย พระเอกของเรานั่นก็คือน้ำปลาร้าเหมือนเดิม ใส่พอ ขอคั่วจักหน่อยก่อนจ้ะ คั่วให้เพิ่นสุกก่อน ห่อเบ้อเร่อเลย พี่น้องจ๋า ผักกะเตรียมเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ ผักก็ในสวนน่ะจ้ะ ทุกอย่างผักอะอยู่ในสวนหมดเลย มันก็ดีแบบนี้แหละพี่น้อง ปลูกไว้ก็ได้กิน บ่ได้ซื้อสักอย่างเลย <coughs> เป็นผักนะจ๊ะ เราจะซื้อแต่พวกเนื้อสัตว์ พวกปลา พวกหยังนี่แหละจ้ะ ปิดฝาหม้อ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงเด้อจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง อาสิใส่ใบตะไคร้ไปนำเนาะจ้ะ หัวมันเฮาเอาโขลกใส่เป็นเครื่องแกงแล้ว ใส่ไปเลยแล้วปิดฝาไว้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง นี่จ้า เดี๋ยวทีแล้วใส่ผักกันนะจ้ะ เปื่อยแล้วจ้ะ ปลาดุกยายสุ่มเคี่ยวเปื่อยแล้ว ก็สิมาใส่บักบวบนะจ้ะ รอให้บวบสุกแล้วค่อยมาใส่ผักไอ้นี่อีกทีเนาะจ้ะ รอให้บวบสุกก่อน มาเบิ่งอีกทีหนึ่งจ้ะ พี่น้อง บวบสุกแล้ว เอาสิมาใส่ผักมื้อนี้เนาะจ้ะ ใส่พริกนำจ้ะ พริกเป็นเม็ดนำ ชะพลู ผักกาดน้อยนำเด้อจ้ะ ผักกาดน้อยในสวนนั่นล่ะจ้ะ ใส่มันหอม ผักชีลาว ต้นหอม ใส่ทุกอย่างพร้อมเกินผักขะแยงจ้ะ ใส่ไปเลย ผักมื้อนี้เพิ่นสิสุกเร็วเนาะจ้ะ อ่อมปลาดุก ยายสุ่มปรุงทีเดียวเลยเด้อจ้ะ ที่เห็นปรุงอะล่ะจ้ะ บ่ได้เติมหยังละ ซิมแล้ว ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย ผักอีตู่ ทุกอย่างพร้อม หอมหอม พี่น้องได้กลิ่นบ่จ้ะ ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นก็สิได้กลิ่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาอ่อมปลาดุกยายสุ่ม การเฮ็ดกับข้าวมันบ่มีอีหยังที่แบบตายโตเนาะจ้ะ เนี่ย สูตรใครก็สูตรใคร เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิ พอแล้ว พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิผักตายแล้วมันก็บ่แซ่บ ปิดแก๊สได้เลย ปิดแก๊สได้เลย ได้แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ ยายสุ่มฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อจ้ะ สิเห็นยายสุ่มปากแดง <laughs> ยายสุ่มออกข้างนอก เฮ็ดกับข้าวแล้วจะออกข้างนอกจ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ